กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตกิจกรรมใหม่และก็ร้านค้าใหม่ในช่วงนี้ผมเอาละเราก็มาดูกันว่าผมว่าตอนนี้ตัวเกมที่อัปเดตมาในวันจันทร์นี้จะมีอีเวนต์อะไรเข้ามากันบ้างเราก็มาดูกันเลย มาเล่นกันกับอีเวนต์แรกเลยผมที่อัปเดตเข้ามาแล้วกับกิจกรรม part ต่อเนื่องเลยของอีเวนต์ Collab Supremo Cat ด้วยผมอ่าตอนนี้ก็เปิดให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปร่วมทำกันได้แล้วผมในส่วนของกิจกรรม part หลัง โดยกิจกรรมในส่วนที่สองนี้ผมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สายฟรีเฮเลยผมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช้ ซี พี เลยผมขอเพียงแค่เพื่อนๆผมร่วมทำกิจกรรมอ่าเก็บในส่วนของเหรียญสะสม Warrior Medal ผมของเกม CODM เพื่อแลกรับไอเทมไปเลยแบบฟรีๆกับไอเทม Collab Supremo Cat และหลักก็จะมีชิ้นแรกเลยผมอ่าใช้ในส่วนของตัวเหรียญห้าสิบเหรียญอ่าแลก skin Supremo Cat ผมที่เป็นปืน Call ได ถือว่าเป็น skin Collab Limited ที่น่ารักน่าชังมากๆผมมีลายเซ็นเจ้าเหมียวด้วยอ่าปรากฏขึ้นมานะก็ถือว่าสายสะสมไม่ควรพลาดนะถัดมากับชิ้นที่สองหลายคนน่าจะชอบแน่นอนเลยผมกับรถช็อค อาร์ ซี ใน skin Supremo Cat นี่รถช็อค อาร์ ซี เนี่ยก็เป็นหนึ่งชิ้นที่หลายคนก็น่าจะได้ใช้บ่อยอยู่แล้วผมเป็นเจ้าเหมียวเบ่งกล้ามแบบเท่ๆเป็นหนึ่งแบบ skin epic ของตัวรถช็อค อาร์ ซี ก็ได้ผมแจกไปเลยแบบฟรีๆสำหรับคนที่ทำกิจกรรมอีเวนต์ตัวนี้นะแล้วก็ชิ้นที่สามครับผมกับรถเวลสันสกอร์สตีครับผมนี่ก็จะมาเป็น skin Supremo Cat อีกด้วยเหมือนกันผมรถปืนกลที่ติดเจ้าเหมียวอยู่ข้างบนแบบเท่ๆ cool ๆอ้าปากหาวไปหนึ่งทีผมถือว่าสายสะสมก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันนะสำหรับ skin ตัวนี้นะ ถัดมาของที่เหลือ epic สองชิ้นนะผมก็ใช้แต้มเหรียญในการแลกสิบห้าเหรียญก็จะมีกรอบรูปโปรไฟล์ Supremo Cat ที่โอ้โหกระดิกกระดิกหางน่ารักมาก อีกอันนึงก็ผมกับเจ้าน้องหมาอ่ะเพื่อนของเจ้าเหมียวผมอันนี้ก็ถือว่าน่ารักอีกเช่นกันนะผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมอีเวนต์ collab ที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะที่ที่สำคัญนะผมทำง่ายมากไม่ต้องเติมสักบาทก็ได้เป็นเจ้าของได้แล้วนะขอเพียงแค่ขยันในการเล่นนะ โดยวิธีการได้รับเหรียญตาเพื่อแลกไอเทมก็ผมจะมีอยู่สองวิธีอ่าวิธีแรกเลยผมก็คือทำภารกิจที่เป็นอีเวนต์รายวันก็จะมีออนไลน์สิบห้าทีค่ายี่สิบคน เอ็ม พี ใช้ score streak สามครั้งแล้วก็เล่นชนะสามเกมโหมดใดก็ได้ผมก็จะได้รับในส่วนของตัวไอเทมเหรียญวันละห้าชิ้นด้วยกันกิจกรรมมีเวลาอยู่ที่สิบห้าวันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยให้เก็บทุกวันจะได้เหรียญทั้งหมดเจ็ดสิบห้าเหรียญ แล้วก็อย่างที่สองครับผมกับภารกิจ Challenge หลักๆก็จะมีล็อกอินวันที่เขากำหนดเอาไว้ผมอย่างเช่นวันที่ยี่สิบอ่าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตามด้วยล็อกอินรายวันที่เป็นการล็อกอินแบบต่อเนื่องครับผมก็จะได้เหรียญเพิ่มมาอีกประมาณเก้าสิบเหรียญรวมกับภารกิจรายวันด้วยเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญทั้งหมดเลยผมในการทำอีเวนต์ตัวนี้ แล้วก็สำหรับของรางวัลที่เป็นระดับ epic ที่เป็นของ collab ครับผมจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชิ้นอ่าก็จะใช้เหรียญแลกทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นทุกวันเนี่ยยังไงก็สามารถแลกของได้ครบทุกชิ้นแน่นอนนะในส่วนของอีเวนต์ตัวนี้นะ และก็ถัดมาผมเกี่ยวกับโหมดซอมบี้ Undead Side ที่จะ return กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็จากข้อมูลหลุด ก็จะเหลือเวลาถอยหลังอีกประมาณ สาม วันนะผมก็คือประมาณวันพฤหัสที่ สิบเก้า นี้ผมก็จะมีการอัปเดตในส่วนของโหมดนี้เข้ามาภายในตัวเกมอ่าก็ใครอยากเล่นนะผมเตรียมพร้อมให้ดีสำหรับการฟาร์มในส่วนของตัว skin camo Ether นั่นเองเนาะ แล้วก็ถัดมาผมอัปเดตในส่วนของร้านค้า Lucky Box อันใหม่เข้ามาแล้วผมก็จะเป็นในส่วนของตัวละครปาร์คใน skin Lambo นี่ถือว่าดูน่าสนใจเลยผมถ้าเกิดเป็นสไตล์ก็เป็นแบบย้อนเหมือนกับคอสเพย์เป็นแลมโบ้นะแต่คราวนี้ก็จะเป็นตัวแลมโบ้หญิงครับผมนี่ดูกระสุนดิผ้าเต็มตัวชุดหนังแบบเท่ๆ cool ๆเรียกได้ว่าน่าเก็บเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมก็เดี๋ยวจะมาเปิดหากันนะ โดยในของอื่นๆนะผมก็เป็นของที่เฉยๆนะ ส่วนใหญ่ของในดอนี้เนี่ยก็จะมีน่าสนใจอยู่ที่ตัวละครกับในส่วนของตัวอวตารโปรไฟล์มากกว่าผมอันอื่นก็คือได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเปิดกันดีกว่าก็เหมือนเดิมครับผมใครมีคูปองหนึ่ง ซี พี ม่วงใช้เปิดได้นะในการเปิดครั้งแรกครับผมโอ้โหมาเป็นเขียวเลย ครั้งที่สอง สิบห้า ซี พี ผมมาเป็น skin ปืน epic เนี่ย พี่ลิงบอกแล้วผมว่าเกมของผมไม่มีล็อก rate แน่นอนนะคือของอ่ะถ้าเกิดมันจะได้มันต้องได้ผมแต่เพียงแค่ว่าไอ epic ที่มันออกเนี่ยมันจะออกชิ้นไหนให้ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันเกลือมันออกจีคอม <laughs> ครั้งที่สามครับผมเฮ้ยจะปุ๊บเป็นโปรไฟล์ซอมบี้นะ ครั้งที่สี่ สี่สิบห้า ซี พี ผม ครั้งที่ห้าอ่าเจ็ดสิบห้า ซี พี เฮ้ยยบอ่ายังยังไม่กระตุกยังไม่กระตุกครั้งที่หกครับผมก็จะมีของแถมเล็กๆน้อยๆด้วยสำหรับคนที่เปิดถึงจำนวนครั้งที่เขากำหนดเอาไว้ผมนี้ก็มาเป็น skin รถลายซอมบี้ ครั้งที่หกของเราหนึ่งร้อยสิบห้า ซี พี มาเป็นโอ้โห อี เอ็ม พี ครั้งที่เจ็ดเฮ้ยอย่าเขียวมากโอ้โหเขียวอีกแล้วโอ้โหครั้งที่แปด หนึ่งร้อยหกสิบห้าโอ้โหเขียว ครั้งที่แปดนะผมของรางวัลปลอบใจก็เป็นตัว Calling Card ครั้งที่เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าฮึบปุ๊บโอ้โหเขียวจะหมดแล้วเนี่ยเขียวเลยอีกชิ้นหนึ่ง ครั้งที่สิบครับผม สองร้อยสิบเขียวไหมไม่เขียวเป็นสีฟ้าว่ะเฮ้ยครั้งที่สิบเอ็ด สองร้อยหกสิบ มาเป็นโอ้โหอวตารมา แล้วก็ครั้งที่สิบสองครับผมสามร้อย ซี พี เป็นโอเขียวแล้วก็ของแถมผมเป็นตุ้งติ้งนะมือซอมบี้ ครั้งที่สิบสามโอ้โหเป็นกระเป๋าแล้วก็ครั้งที่สิบสี่ผมอันนี้ก็เหลือแค่ epic สองชิ้นแล้วนะไม่ออกปืน ไอ ซี อาร์ ก็ออกตัวละครซึ่งดูทรงแล้วน่าจะเป็น ไอ ซี อาร์ นั่นไงครับผม ไอ ซี อาร์ วันคาดการไว้แล้ว แล้วก็กดครั้งสุดท้ายผมก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซี พี อ่าสำหรับกดครั้งที่สิบห้าด้วยกันก็แนะนำว่าใครที่อยากจะวัดดวงครับผมก็ลองกดอย่างที่พี่ลิงบอกว่าประมาณสัก สี่ถึงหก ครั้งเนี่ยเออมันยังใช้ ซี พี ไม่เยอะนะมีโอกาสออก epic หนึ่งชิ้นเนี่ยค่อนข้างสูงนะแต่เพียงแค่ว่าเราต้องไปลุ้นว่ามันจะออกชิ้นไหนให้นั่นเองนะ โดยสำหรับการเปิดในกรณีที่เกลือผมเปิด สิบห้า รอบอาจจะใช้ ซี พี อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบหก ซี พี ด้วยกันผมเป็นประมาณการแบบคร่าวๆนะสำหรับคนที่มีคูปองม่วงนั่นเองนะ อ่าในส่วนของโมเดลตัวละครปาร์คใน skin แลมโบ้นี้ผมก็เรียกได้ว่านี้มีการแบบทาพรางหน้าเลยนะเออเพื่อแบบซ่อนแอบผมให้เนียนๆเข้าไปกับกลมกลืนกับธรรมชาตินะก็ถือว่าดูน่าสนใจดีนะในส่วนของ skin ตัวนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตกิจกรรมทั้งหมดในช่วงนี้ก็ตัวเกมก็ผมเหมือนเดิมว่าช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมอัปเดตมาแทบจะทุกสัปดาห์เลยผมให้เราทำกันแบบไม่มีเบื่อ อย่างเช่นเนี่ยสัปดาห์นี้ก็เป็นของ Supremo Cat ผมช่วงประมาณอ่ากลางสัปดาห์เนี่ยก็จะมาเป็นตัว Undead Size ซึ่งบอกเลยว่า Undead Size มาปุ๊บเนี่ย camo ปืนใหม่ๆใครที่พลาดจากครั้งที่แล้วไปหรือว่ายังเก็บไม่ครบ ก็รวมๆผมปืนมีเกือบๆห้าสิบกว่ากระบอกอ่ะก็ยาวเลยนะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่าน่าจะผลาญเวลาเพื่อนๆกันได้เยอะมากๆเลยผมสำหรับคนที่เป็นสายสะสม camo Ether ทั้งหลาย ผมก็มีอะไรทำกันแน่นอนไม่มีเบื่อนะ จนกว่าจะถึงช่วงเข้าสู่ครบรอบ สี่ ปีของตัวเกมเลยนั่นเองเนาะ และก่อนจากกันไปผมว่าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมช่องในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
In the blink of an eye.
Hunter killer drone deployed.
Let's do this, you and me.
Friendly Shock R C is coming.
Enemy contact. Need back. Targets in sight. Target. Teach them. I am ready now. Enemy contact.
U A V recon. Enemy Shock R C is coming. Hunter killer drone on standby. U A V online.
Good pick. Let's go.
Hostile Predator missile inbound. Friendly Shock R C is coming. Friendly hunter killer drone deployed.
Let's do this, you and me. Enemy down. Enemy contact. Enemy contact. In the blink of Enemy contact. Piece of cake.